สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ My Man U กับต้อง พัทนีย์นะครับ วันนี้เรามาคุยกันหลังเกมที่ต้องบอกว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคึกคักแน่นอนนะครับ ในเกมยูโรปาลีกเลกแรกในรอบรองชนะเลิศนะครับ ที่พวกเรานะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลรวมถึงผมและก็ทุกๆคนมากนะครับ ด้วยสกอร์ที่มันออกมานะครับ ออกมาไปชนะเขาได้ถึง 3-0 นะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องราวแบบยิ้มๆกันไปกับ My Man U กับต้อง พัทนีย์ครับ กับหลังเกมที่เจอกับบิลเบากันครับ เอาละครับก็ต้องบอกว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับที่บุกไปชนะและเก็บผลการในนัดแรกได้หลายคนอาจจะลุ้นๆอยู่เอ๊ะจะเสียประตูกลับมาบ้านหรือเปล่ากลายเป็นว่าดีกว่าที่คิดนะครับก็แน่นอนครับเราไป บอกในเรื่องของความเป็นไปได้ในโอกาสเนี่ยณตรงนี้เอาจริงๆเนี่ยในการแข่งขันตรงนี้ 3-0 ถ้าเก็บผลกลับมาบ้านเนี่ยผมว่าถ้าไม่ทำไม่ได้เนี่ยชิงไม่ได้เนี่ยถือว่าผิดหวังล้มเหลวมากในฤดูกาลนี้นะครับโดยอีกคู่หนึ่งเนี่ยในเกมระหว่างสเปอร์กับทางด้านของโบโดกริมเนี่ยสเปอร์เองก็ถือว่าเข้าป้ายนะครับในการเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมของเขาหรือว่าใช้คำว่าทอตแนมสเปอร์สเตเดียมในกรุงลอนดอนเนี่ยก็เอาชนะโบโดกริมไปได้3-1นะครับโอกาสเข้ารอบยังมีอยู่แต่ว่าเกมที่2ต้องไปเยือนนะครับเอาละครับมาพูดถึงแมนยูไนเต็ดหน่อยนะครับไล่เลียงได้ line up เลยแล้วกันนะครับ line up เนี่ยถือว่าผมก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงสำหรับทางด้านของปราการหลัง3คนนะครับที่เขาเลือกใช้วิกตอร์ ลินเดเลิฟนะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับแล้วก็เป็นเลนี่โยโรผู้รักษาประตูโอนาน่าไม่ต้องเครียดอยู่แล้วก็คงต้องลงอยู่แล้วเป็นมือหนึ่งนะครับ ส่วนด้านกลางเนี่ยก็จะมีคาซิมิโร่ยืนคู่โอกาเต้นะครับซึ่งช่วงหลังก็พยายามจะใช้ชุดนี้แหละนะครับซ้ายขวาเป็นมาสราวีกับทางด้านของแพทริกดอกู2ตัวรุกเนี่ยเป็นกานาโชเป็นบรูโน่เฟรนันเดสนะครับแล้วก็ทางด้านของลาสวุดฮอยลุนนั่นเองนะครับก็ต้องบอกออกสตาร์ทแบบนี้เบื้องต้นเนี่ยผมก็ยังมองโอ้โหมันจะยังไงเพราะแนวรับเนี่ยอย่างวิกตอร์เดเลอร์ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงหลังเยอะพอสมควรนะครับเลนี่โยโรจริงๆผมชอบตรงที่ว่าปรับตัวขึ้นมาได้ดีละส่วนในหน้าแม็กควายเองเนี่ยก็ผมว่าในการยืนปราการหลัง3คนเนี่ยแล้วแกยืนเป็นตัวสุดท้ายทำได้ดีจริงๆนะครับตั้งแต่ยุคการเล่นกับจันเฮามาเล่นกับทางด้านของเลสเตอร์บ้าง หรือว่าจะการไปเล่นให้กับทางด้านของกริโซเกตการเล่นตำแหน่งนี้ค่อนข้างถนัดนะครับส่วนในด้านกลางเนี่ยผมว่า อูกาเต้กับคาซิมิโร่เนี่ยเหมาะสมจริงๆนะครับเอาละทีนี้มาพูดถึงรูปเกมนิดหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ผมดูนะตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยมันกลายเป็นว่าทางด้านแมนยูเนี่ยพยายามบุกเข้าใส่ทางด้านกับบิลเบาตั้งแต่นาทีแรกก็คือเอาเป็นว่าวันนี้มาซานมาเมสเนี่ยเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดเลือกที่จะสู้นะครับสู้ที่จะลุยต่อไปนะครับสู้ที่จะมองว่าถึงผลชนะไม่ได้มองแค่ผลเสมอกลับบ้าน วิธีการเล่นนะครับก็แน่นอนครับตัวลากเลื้อยในการ ทำเกมเนี่ยก็ต้องใช้การนาโชเป็นหลักนะครับเพราะว่าเขาคงถนัดในเรื่องของการทำแบบนี้ส่วนตัวล่อตัวชนด้านบนน่ะก็เป็นทางด้านของลาสมุสฮอยลุนนะครับซึ่งแล้วมีโอกาสเปิดฉากก่อนเหมือนกันสำหรับทางด้านของแมนยูนะครับมีโอกาสได้ทักทายหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือทางด้านของอากิเร่ซาบาร่านะครับที่โอ้โหก็ต้องบอกว่าจริงๆก็เป็นมือ2ของทีมนะครับแต่ว่าในบอลถ้วยเนี่ยเขาก็ได้ยืนมาตลอดก็เลยได้เล่นก่อนนะครับแต่จะพลัดจะผลูสิครับกลายเป็นว่าแมนยูไนเต็ดครับมาได้ประตูขึ้นนำเร็วนะครับ 1-0 ในการผ่านครึ่งชั่วโมงแรกหลังจากที่เกมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดบี้เขาทางด้านของบิลบาวบี้กลับมาแล้วแมนยูไนเต็ดโจนเจนอยู่หลายครั้งนะครับกลายเป็นว่าเป็นแฮร์รี่แม็กควายครับโอ้โหกระชากด้านขวานะครับเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วก็ให้ทางด้านของมาเนโอกาเต้ครับมงสะบัดมาเสาสองและคาซิมิโร่เนี่ยเป็นคนที่แอบมานะครับแล้วมงตรงเข้าไป ก็เป็นการนำ 1-0 ที่ทำให้คลายความกดดันได้เยอะเป็นเกมที่เป็นลูกที่ทำให้แมนยูไนเต็ดคลายความกดดันแต่ว่ากลายเป็นความกดดันเนี่ยกลับไปอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างบิลเบานะครับและยูไนเต็ดเองเนี่ยก็อาศัยช่วงนี้แหละครับที่ค่อยๆบี้ไปเรื่อยๆในจังหวะที่บิลเบาเนี่ยต้องดันลายขึ้นมานะครับก็ค่อยๆบี้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสนะครับจนกระทั่งนาที 35 ครับเป็นจังหวะที่ยูไนเต็ดขึ้นเกมทางขวาอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ ลาสุดฮอยลุนเนี่ยจริงๆก็น่าจะได้จ่อเนี่ยใช้คำว่าจ่อจะ tap in อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้เอ๊ะทำไมมันไม่มานะครับ เพราะว่าไปดูภาพช้าตอนแรกก็ปล่อยผ่านไปแล้วนะตัวผมเองเนี่ย ก็มันก็คงไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า มันก็คงจะผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็กลายมาผู้ตัดสินเนี่ยกลับมาเช็คครับเพื่อนๆกลับมาเช็คว่าเฮ้ยลูกนี้มันใช่หรือเปล่ามันแบบเฮ้ยมันจุดโทษหรือเปล่าเพราะจริงๆตอนแรกผ่านไปแล้วแต่ว่า VR มีไปทักนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้นุสซามัสวีเนี่ยเป็นคนลุยขึ้นไปและแกก็แบบ เปิดเข้าไปนะครับซึ่ง เอาจริงๆตอนแรกในใจผมได้ว่าออยลุนนึกเอาอีกแล้วเข้าไม่ถึงบอลอีกแล้วเนี่ยแต่พอไปดูภาพช้าจริงๆเนี่ยผู้ตัดสินเขาก็ดูแบบ replay ไป replay มานะเพื่อนๆต้องใช้คำนั้นนะ แล้วปรากฏว่าหวยมันไปออกครับที่ เป็นจังหวะที่ทางด้านของ ไอ้เจ้ากองหลังนะครับ อย่างทางด้านของดานิวิเวียงเนี่ยโอ้โหไป ดึงเต็มๆผมใช้คำว่าดึงเต็มๆคว้าไหล่ ป๊าบเข้าให้เนี่ยโอ้โหก็เรียบร้อยนะครับก็กลายเป็นใบแดงแล้วก็แมนยูไนเต็ดได้จุดโทษนะครับ พอได้จุดโทษเนี่ยแน่นอนครับมันมีคนไปเถียงนะยูริเบชิเช่ก็ไปเถียงก็สุดท้ายก็ไปโดนใบแดงไปโดนใบเหลืองอีกคนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับพอเป็นจุดโทษบรูโน่ เฟร์นันเดสก็ยิงเข้าไปนะครับทำให้แมนยูไนเต็ดนำ 2-0 พอ 2-0 ผมบอกเลยว่า ผมมั่นใจว่าวันนี้ แมนยูไนเต็ดกลับบ้านเนี่ย ไม่แพ้แน่นอนได้ผลการแข่งขันคือที่ต้องการคืออย่างน้อย ไม่แพ้แน่นอนนะครับ แล้วก็ทางด้านของกุนซือของ ฝั่ง บีวาวเขาก็เปลี่ยนตัวเร็วเลยเพราะว่าก็ต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับเอาอเล็กซ์เบเรนเกตัวรุกออสการ์เดมากอสแบ็คขวาออกแล้วก็เอาไอตอเปเรเดสกับอันโดนีโกโรซาเบลลงมานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแมนยูไนเต็ดอาศัยจังหวะแบบนี้แหละครับในการที่เขาต้องเปลี่ยนกระบวนท่า ต้องมาทำอะไรที่ มันยากขึ้นนะครับ จนกระทั่งแบบบรูโน่ครับโอ้โหเป็นจังหวะขึ้นเกมมาทำชิ่ง 1-2 อยู่ดีก็ กลายเป็นว่าได้หลุดเข้าไปครับโอ้เป็นมาเนโอกาเต้นะครับตอกปุ๊บลงนี้นะครับไปรับบอลจากลาฟชอยลุนมาตอกปุ๊บบูโน่หลุดจับ1ยิงมุมขวาเรียบร้อยครับ จบครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดนำ 3-0 ณตรงนั้นผมบอกเลยว่า ไม่ได้หวังประตูเพิ่มนะสำหรับตัวผมแม้ว่าแฟนบอลหลายคนอาจจะแบบ เชื่อเถอะผมว่าหลายคนก็อาจจะมองว่า เฮ้ยจริงๆมันควรจะบุกต่อไหมมันควรจะไปหยุดทำไมเดี๋ยวมันก็จะโดนกลับมาอีกเพราะว่ามีเกมที่เคยเห็นกับลียงที่มันเป็นภาพหลอนมาแล้วนำ 2-0 ไม่จบนู่นนี่นั่นแต่ว่าเกมนี้ผมมองว่าเอ้ย แมนยูไนเต็ดเนี่ย มันพอมันนำเร็วมันได้ผลการแข่งขันตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ย ก็ทำให้เล่นง่ายนะครับบวกกับมีตัวเก๋านะครับอย่างทางด้านของบรูโน่ เฟร์นันเดสมีทางด้านของคาซิมิโร่ซึ่ง ถ้าเรามองดีๆเนี่ยสองคนนี้คือ key man มาหลายๆรอบนะให้กับแมนยูไนเต็ดในฟุตบอลทั่วยุโรปเพราะว่าในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของความนิ่งเนี่ยสองคนนี้การันตีโดยเฉพาะคาซิมิโร่ผมเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆในเรื่องของการตัดบอลการคลาสของการเข้าบอลอ่านบอลหรือว่าการวางบอลไปข้างหน้านะครับอันนี้ชัดเจนว่าทางด้านของคาซิมิโร่ทำได้ดีจริงๆ ก็ขอยกย่องครับว่าเป็นหนึ่งคนที่โอ้โหสำหรับผมมองว่าเขาเป็นคนที่ปิดทองหลังพระของจริงนะครับทีนี้มาเข้าสู่ครึ่งหลังครับยูไนเต็ดเองก็เลือกที่จะเก็บผลการแข่งขันชัดเจนนะครับไม่ได้เร่งไม่ได้รีบแต่ว่าครองบอลดันขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คือใช้อาศัยว่าอ่ะโอเค ในเมื่อเกมรับที่ดีที่สุดคือเกมรุกก็ดันขึ้นไปเพียงแต่ว่าไม่ได้รุกจนสุดตัวมากแต่มีจังหวะที่ ให้ลากได้เรื่อยได้ไปกับบอลไปเรื่อยๆโดยเฉพาะทางด้านของ ไอ้หนูกานาโชนะครับซึ่ง กานาโชเนี่ย ปัญหาเดิมๆก็คือที่เราคุยกันมาตลอดก็คือในเรื่องของ การจบสกอร์หรือว่าพื้นที่สุดท้ายในการตัดสินใจพื้นที่ final third มันอาจจะยังไม่ดีแต่ประสิทธิภาพของเด็กคนนี้มันคือการทะลุทะลวงการจี้หากองหลังกดดันกองหลังได้อย่างต่อเนื่องณตอนนี้ประโยชน์ของเขาใช้ตรงนี้ได้นะผมใช้คำนี้ว่าใช้ตรงนี้ได้ดังนั้นมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่บิลเบาเองแม้ว่าจะพยายามใช้เกมรุกด้านข้างนิโก้วิลเลียมส์หรือว่าจะเป็นทางด้านของเอียกี้วิลเลียมส์ก็พยายามจะใช้ประโยชน์ตรงนี้แต่มันไม่ได้นะครับ ก็ทำให้แมนยูไนเต็ดรับมือได้จนกระทั่งนาที50 65อะไรพวกเนี้ย ก็เริ่มเปลี่ยนตัวละเพราะว่าอโมริมมองแล้วน่าจะเก็บตัวผู้เล่นไว้เล่นอาจจะเล่นลีกด้วยเป็นบางคนนะครับแล้วก็สำหรับสัปดาห์หน้าก็เอามาแทนเดลิกลงมาเมสันเมาส์ลงมาแทนเทเมกควายแทนมานูเอลกาเต้ลุกชอแทนนุสเซมาสวีที่ดูอ่อนแรงลงไปนะครับ ก็ค่อยๆทยอยมาเปลี่ยนอีกช่วงท้ายเกมก็เป็นอามัดดิอาโลลงมาเปลี่ยนคอบบี้เมนูลงมาดังนั้นเนี่ยผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่อโมริม พอมันนำเร็วได้ผลการแข่งขันเนี่ยเขาก็พยายามพักตัวแล้วมันก็ทำได้นะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วต้องบอกด้วยว่าทางด้านของบิลเบาเองเขาก็เลือกที่จะ บุกไม่ได้ก็ไม่ตื้อไม่ยื้อมากก็จบไปก่อน 3-0 เดี๋ยวค่อยไปวางหมากใหม่ในสัปดาห์หน้าละกันนะครับมันก็กลายออกมาเป็นแบบนั้นทรงนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าแมนยูไนเต็ด เก็บชัยชนะได้แบบ น่าสนใจเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันนะครับก็เกมนี้ถ้าจะให้ชมจริงๆเนี่ยผมมองว่าผมชมประสบการณ์ที่บอกไปบรูโน่กับทางด้านของคาซิมิโร่ช่วยได้เยอะมากคาซิมิโร่เนี่ยมีจังหวะสกัดบอลมีจังหวะที่ดักบอลวางบอลเปลี่ยนถ่ายซ้ายขวาได้ดีนะครับด้วยประสบการณ์ของคาซิมิโร่ทำประตูได้ด้วย ตรงเนี้ยมันถือว่าเป็นจุดที่เขายังมีความเก๋าอยู่ในการเล่นฟุตบอลยุโรปไม่จำเป็นต้องใช้พละกำลังมากใช้การอ่านบอลเซนส์บอลที่ดี และทำได้นะครับส่วนบรูโน่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ของทีมจริงๆนะครับใช้ว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมจริงๆนะตอนนี้ขาดบรูโน่มันขาดใจโดยเฉพาะเกมรุกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องให้คำชมไปเต็มๆสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับในเกมนี้ถือว่าโอ้โหยังคงเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อเกมสูงมากๆนะครับ ส่วนอื่นๆก็จริงๆผมก็ยังเสียดายเนี่ยแต่อย่างที่บอกไปคือในเรื่องของเกมรุกพื้นที่สุดท้ายเนี่ยลองคิดดูถ้ามันไม่ใช่บรูโน่มัน ตัวจบมันไม่มีฮอยลุน กานาโช ก็บูหวาทำได้เก็บได้บ้างแต่ ก็ไม่ได้มีประโยชน์กับทีมขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่อโมริมต้องคิดต่อไปตอนนี้เนี่ย มันก็เริ่มมีข่าวไปพัวพันกับลูกน้องเก่าอย่างวิกตอร์คิวเกเรสละเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเริ่มมีลุ้นใกล้ที่จะเรียกว่า เข้าคอนเซปต์คือเขาอยากได้ทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นแมนยูเนี่ยตอนนี้ผมว่าขาข้างหนึ่งเข้าไปชิงแล้ว นะครับดังนั้นนัดหน้ารักษาผลได้ และถ้าไปชิงได้ได้แชมป์เนี่ยผมว่าการจะไปซื้อกองหน้าที่ไม่มีดีกรีเนี่ย ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้มองตรงนี้ส่วนสถานการณ์การเงินของแมนยูณปัจจุบันเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเรื่องนี้เลยถ้าไม่ได้ไปเล่น ฟุตบอล ยุโรปไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันมีเรื่องของเงินทุน ที่มันจะหายไปจากสปอนเซอร์ด้วยอันนี้ก็ต้องมุ่งเน้นเป็นพิเศษนะครับ ก็ภาพรวมไม่มีอะไรครับก็ถือว่าเล่นได้ดีต่อบอลก็อย่างต่อเนื่องนะครับเกมนี้แมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ถือว่าครองบอลได้ เยอะมากๆนะครับมากกว่าทางด้านของบิลเบาซึ่งเขาเหลือ10คนปุ๊บเขาก็ไม่สามารถจะ เรียกว่าเล่นอะไรได้มากนักนะครับที่ซานมาเมส ก็ ไม่มีอะไรจะชมครับว่าดีดีดีจริงๆนะครับทีนี้มาลงรายละเอียดแต่ละคนแบบ ให้คะแนนแล้วกันผมมองว่ามาให้คะแนนแมนยูไนเต็ดในเกมนี้กันหน่อยนะครับว่า ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็คนแรกผมพูดถึงอังเดโอนาน่าก่อนเนาะไล่เรียงตาม11ตัวจริงโอนาน่าก็ต้องบอกว่า เป็นคนช่วยให้แมนยูไม่เสียประตูก่อนที่แมนยูจะขึ้นนำได้เยอะมากๆนะครับเกมนี้ถือว่า โอนาน่า ยืนตำแหน่งได้ดีปฏิกิริยาค่อนข้างจะเยี่ยมนะครับแล้วก็สามารถเซฟประตูได้นะครับจังหวะสำคัญแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยในเกมนี้นะครับเกมนี้ผมให้โอนาน่าได้ถึง7คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนแนวรับนะครับ3กองหลังเนี่ย เลนิโยโรก่อนละกันนะครับเลนิโยโรวันนี้เนี่ยออกสตาร์ทในการเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับ แต่เขาก็ยังโชว์ให้เห็นครับว่าเขาสามารถปรับตัวเล่นได้นะครับแล้วก็ มีในเรื่องของพละกำลังได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยทีมในการสอดซ้อนในการเข้าบอลอ่านบอลดักบอลจ่ายบอลได้ดีเกมนี้ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีมากๆนะครับ เลนิโยโรเนี่ยอย่างที่พูดมาผมให้ได้ถึง8คะแนนเลยนะครับแฮร์รี่แม็กควายครับโอ้โหต้องบอกว่าทำเกินหน้าที่อีกแล้วนะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ก็จริงๆตัวเองต้องใช้ตามตำแหน่งคือเขาเรียกว่า sweeper แล้วกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวครับโอ้โหขึ้นไปกระชากเปิดบอลมีส่วนกับเกมรุกบ้างในการเปิดบอลบางครั้งแล้วก็มีส่วนกับการได้ประตูนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่เมื่อมีลูกตั้งเตะสามารถกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีวันนี้ก็รับมือกับฝั่งตรงข้ามได้ดีด้วยในจังหวะสกัดกั้นในจังหวะมงเคลียร์ต่างๆ แม็กควายเอาไปเลยครับ8คะแนน ในวันนี้นะครับส่วนหน้าวิกตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าดันไปอยู่เซนเตอร์ฝั่งขวาแล้วมันไปเจอกับนิโก้วิลเลียมส์ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่หนักพอสมควรนะครับ แต่เจ้าตัวยังถือว่าเอาอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าอ่ะโอเค ภาพรวมไม่ได้ความเลวไม่มีความดีไม่ปรากฏแต่ว่าใช้เกมรับตัวเองเนี่ยช่วยทีมไม่ได้เยอะนะครับก็ให้ได้ประมาณสัก6คะแนนนะครับ มาที่คู่กลางกันบ้างคาเซมิโร่แน่นอนครับ เป็นคนที่เล่นได้ดีมากๆในครึ่งแรกทำประตูแรกได้ด้วยนะครับแล้วก็ในครึ่งหลังก็เล่นได้ดีมาตรฐานไม่มีตกรับบอลเชื่อมบอลจากกองหลังขึ้นมาหรือว่าเป็นการตัดเกมจากฝั่งตรงข้ามทำได้ดีอย่างต่อเนื่องในเกมนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องครับวันนี้ประสบการณ์ของเขายังช่วยได้นะครับยังให้คาเซมิโร่ที่8คะแนนครับส่วนในด้านมาเนโอกาเต้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันที่พยายามจะเล่นให้ดีนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็ถือว่ามี2 แอสซิสต์ในเกมนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ย job หลักๆคือเกมรับอาจจะยังไม่ดีมากมีเสียบอลลั่นบอลในจังหวะ turn บอลอยู่หลายต่อหลายครั้งแต่ว่าเมื่อมี2 แอสซิสต์ครับเกมนี้ผมว่าถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมผลักดันตัวเองเข้าไปอยู่พื้นที่ได้ดี นะครับดังนั้นผมให้7คะแนนครับสำหรับทางด้านของมาเนโอกาเต้ ส่วนวิง2ข้างนะครับวิง2ข้างเนี่ยก็จะมีทางด้านของ นุสซามาซาวีนะครับมาซาวีเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอยู่ในการเล่นการแพ็คเกมรับนู่นนี่นั่นได้ดีมีการขยับขึ้นไปมากมายนะครับแล้วก็ถือว่าช่วยทีมได้ด้วยนะครับมีการกดดันนี่แหละคือจุดเด่นของเขานะครับเกมรับอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าในเรื่องของการขึ้นเติมเกมรุกทำได้ดีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีบทบาทหรือว่า influence กับทีมมากนักดังนั้นเนี่ยเอาไป6คะแนนละกันส่วนแพทริกดอกูเนี่ยเป็นหนึ่งเกมที่มันขาดขาดเกินๆอยู่อะพละกำลังมี นะครับร่างกายดีแต่ว่าเซนส์บอลวิธีการเล่นอาจจะยังแบบไม่ได้แบบถูกใจมากนักนะครับก็ถือว่าวันนี้ช่วยทีมได้ระดับ1ไม่เสียประตูมี clean sheet ก็ให้6คะแนนแล้วกันนะครับ ส่วนตัวบนกานาโชแน่นอนครับอย่างที่บอกไปเกือบจะทำประตูขึ้นนำให้กับทีมได้ด้วยนะครับแต่ติดล้ำหน้านิดนึงนะครับแต่นอกนั้นเขาบอกเลยครับเป็นตัวสำคัญมากในการ เลี้ยงกินแดนจี้พื้นที่ให้กับทีมมีเปิดพื้นที่เกมรุกได้ดีนะครับผมให้7คะแนนสำหรับอเดโนกานาโชนะครับในขณะที่บรูโน่ เฟรนันเดสครับโอ้โหต้องบอกว่า ยิง1จุดโทษแล้วก็ยิงอีก1ประตูนะครับถือว่าวันนี้มีการเชื่อมเกมทำเกมเป็นบทบาทสำคัญ playmaker แบบ 100% ภาพรวม ผมให้เครดิต2ประตูเนี่ยตามหลักก็ต้องให้คะแนนสูงหน่อยดังนั้นผมให้9นะครับสำหรับบรูโน่มีผลกับเกมเกมรุกเกมรับ passion เป็นผู้นำที่ดี ในเกมนี้นะครับผมให้9เลย9นะครับส่วนลาสฮอยลุนเป็น1วันที่โอเคอาจจะไม่ได้วันที่ดีของเขาอีกแล้วแต่ ก็ถือว่า พยายามปรับตัวเองได้ดีขึ้นมีผลที่ทำให้ทีมได้เปรียบคือการที่ไปถูกดานิวิเวียงเหนียวและล้มจนโดนใบแดงนะครับก็เจ้าตัวตอนนี้มีความมั่นใจมีจังหวะอย่างจังหวะที่ได้ประตูที่3ก็บังมาให้อบูเต้ต่อให้บรูโน่ ดังนั้นไม่มีประตู แต่ว่ามีส่วนร่วมกับเกมได้ดีเก็บบอลได้พอสมควรผมให้7คะแนนแล้วกันนะครับส่วนตัวสำรองที่ลงมาส่วนใหญ่ก็เอาไปสัก5สัก6นะครับ6ก็อาจจะมีมาทาเดลิกที่พยายามลงมาปิดเกมนะครับให้กับแม็กควายที่เปลี่ยนออกไปพักนะครับส่วนลุคชอก็พยายามเรียกความฟิตตัวเองกลับมา เล่นได้ดีนะครับลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายโดกูเนี่ยขยับมาเล่นแบ็กขวาตอนที่แกลงมา นอกนั้นเนี่ยก็มีคอบบี้เมนูก็ยังไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะออกลงมาช่วงท้ายนะครับ รวมถึงทางด้านของอามัดก็โอเค ลงมานะครับเมสันเมาส์ พวกนี้ได้5กับ6คะแนนเท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลกับทีมเพราะว่าทีมค่อนข้างจะนำไปเยอะแล้วนะครับนั่นก็เป็นในเรื่องของความคิดของผมเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนเกมต่อไปแมนยูเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มีโปรแกรมที่ใช้คำว่าหนักไหมก็หนักประมาณนึงแต่ว่า ไม่ได้มีผลอะไรมากแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมว่าในพรีเมียร์ลีกปีนี้คือมันจบแล้วในการที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันทีนี้มาพูดคุยกันในประเด็นหลังเกมกันดีกว่าว่ามี feedback จากโค้ชจากอะไรเป็นไงบ้างนะครับ โดยหลังเกมนะครับทางด้านของ ruben amorim เองแกก็มีไปสัมภาษณ์เหมือนกันนะครับว่าจริงๆเนี่ยโอ้โหแกก็ยอมรับเลยนะครับว่าไม่มีใคร คาดหวังครับว่าแมนยูไนเต็ดจะทำได้ดีในการมาเก็บชัยชนะถึงที่ซานมาเมสที่บิลเบาได้นะครับอย่างไรก็ตามครับเขายกเครดิตอย่างที่เราคุยกันนะครับว่าเขาก็ยกเครดิตให้กับพวกตัวเก่าอย่างคาเซมิโร่แฮร์รี่แม็กควายหรือบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับที่โอ้โหก็ถือว่าประคองทีมน้องๆหลายคนอาจจะมีแบบ ตื่นเต้นมีจังหวะไม่ได้แบบว่า 100% มากนักนะครับเขาก็ยังชื่นชม3ผู้เล่นตัวเก่านะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีการบอกด้วยนะครับว่า จริงๆเนี่ยสำหรับผลการแข่งขันเนี่ย มันเหลือเชื่อเหลือเกินนะครับสำหรับพวกเราแล้วก็แน่นอนครับเราก็มีการเรื่องของการพูดไปในช่วงครึ่งหลังว่ากระตุ้นหน่อยต้องมีสมาธิกับเกมหน่อยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราก็สามารถ control เกมได้อันนี้อโมริมพูดนะครับอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าโอเคครับแน่นอนครับ ตอนนี้เราได้เปรียบแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆอย่างมันก็น่าจะเข้าทางของเราแต่ว่าอย่าลืมครับว่านี่เป็นเพียงแค่เกมหนึ่งเท่านั้นก็ยังเตือนครับว่าอยากจะให้โฟกัสกับ ในช่วงเวลาที่เหลือในเกมหน้าด้วยนะครับสำหรับอโมริมก็ออกมาพูดแบบสั้นๆนะก็แน่นอนชื่นชมตัวเก่าไปนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยถ้าที่ผมไล่ๆดูนะครับก็จะมีอีกอโมริมก็จะไปพูดกับ อีกสื่อหนึ่งแล้วกันนะครับแกก็บอกว่า ผลการแข่งขันเนี่ยมันเยี่ยมยอดมากๆนะครับแต่พวกเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าในช่วงแรกของเกมนี้เนี่ย มันมีการติดขัดอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยประตูแรกรวมถึงใบแดงเนี่ยก็เปลี่ยนเกมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ดีที่ยังอยู่เคียงข้างเราก็คือเรื่องของโชคเรามีโชคนะครับที่เราสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะครับจริงๆเขาบอกว่าเรามีโอกาสที่ควรจะยิงได้มากกว่านี้อีกสัก1หรือ2ประตูในเกมนี้ด้วยนะครับแต่ว่าโอเคนี่ก็คือผลการแข่งขันที่ต้องการเพื่อกลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วและก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับในเกมสัปดาห์หน้านะครับในขณะที่ในจังหวะที่แม็กควายเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหในจังหวะนั้นอโมริมเขาบอกว่า พวกเราบอกว่าโอ้โหนี่เขาดูแข็งแกร่งมากแล้วเขาก็ดูเป็นหลายสิ่งหลายอย่างกับทีมมากๆนะครับก็ชื่นชมแฮร์รี่แม็กควายมาแล้วกันนะครับว่านี่แหละคือปราการหลังคนสำคัญของทีมนะครับในขณะที่แฮร์รี่แม็กควายสัมภาษณ์หลังเกมนี้ครับ เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมด้วยชัยชนะที่นี่และมีสกอร์ถึง3ประตูแบบไม่เสียประตูนะครับจริงๆต้องบอกว่าความกดดันต่างๆเนี่ยมันอยู่ในตัวพวกเขาทุกคนเลยนะครับทุกคนคาดหวังที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็แน่นอนครับเรามองถึงเกมหน้าที่จะเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะครับและจะเก็บโอกาสต้องบอกว่าตอนนี้เรามีก้าวขาข้างหนึ่งไปในรอบ final แล้วแต่มันยังไม่จบครับนี่คือ feedback นะครับหลังเกมจากแม็กควายแล้วก็ ruben amorim นะครับก็ถือว่าวันนี้มีความสุข happy เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหรือเปล่าก็นี่คือทั้งหมดของ MY แมนยูต้อง พัทนีย์นะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามนะครับก็มาเจอกันแบบนี้เรื่อยๆรวมถึงใครที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลก็ติดตามได้เช่นกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ